ศิธา ยื่นหนังสือลาออกพรรคไทยสร้างไทย วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสิบหก สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.มีรายงานข่าวว่านาวาตรีศิธา ธิวารีได้แจ้งยื่นลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้างไทย ทสท.เป็นที่เรียบร้อย ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยนาวาตรีศิธา ธิวารีซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยสร้างไทย ในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพรรค ทสท.อย่างไรก็ตามตามขั้นตอนของกฎหมายหรือตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรค สอง กำหนดให้การลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองมีผลสมบูรณ์เมื่อได้ยื่นแบว เอาออกต่อนายทะเบียนสมาชิกพรรคการเมืองหรือนายทะเบียนพรรคการเมืองประกอบกับกกต.ได้มีระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยพรรคการเมือง ฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดให้การนำเข้าข้อมูลเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลพรรคการเมืองโดยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้สำนักงานเป็นผู้นำเข้าข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับพรรคการเมือง ข้อมูลกรรมการบริหารพรรคการเมือง กรรมการสาขาพรรคการเมืองและตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด